งานปูกระเบื้องห้องน้ำ อ้าว งานปูกระเบื้องห้องน้ำ รีวิวงานปูกระเบื้องห้องน้ำ ช่างฝีมือ จากต่างประเทศ ทำคนเดียวเลยคนเดียว เอาคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครเลย ตอน ขั้นตอนการ ขั้นตอนการปูกระเบื้อง ห้องน้ำ ใส่โฟม ทาโฟม
ลองตึกมึงเนี่ย
ฮะ ตึกเลย ไว้เนาะ
ตัวล็อก ตัวล็อกแผ่นนะ ตัวล็อกแผ่น ปูเสร็จแล้วก็ใส่ตัวล็อกแผ่น ใส่ไหม ไม่กระเบื้องมันหลุด ล็อกแผ่นแล้วก็เอาใส่ที่ขาวขาวขาวนี่คือตัวระยะมันนะใช่ไหม
ครับ
อ๋อมีตัวขันด้วยโอ้โห สุดยอดเลยว่ะ จัดระยะให้ได้ ปูแบบซาลาเปาให้หลุดเร็วนะ ปูแบบซาลาเปาหลุดเร็วนะ ปูแบบซาลาเปาหลุดเร็วนะ ต้องปูให้เต็มไปทุกใช่ไหม ต้องทาปูนให้เต็มพื้นไปเลยจะได้ไม่หลุด ปูซาลาเปาหลุดเร็ว ขั้นตอนการ วางกระเบื้อง กระเบื้อง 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 โดนอะไรอ่ะ
เติมปูน
ฮะ
เติมปูนหน่อยนึง
อ๋อ
มันเติมเรื่องก่อน
ปูนไม่พอมันบางไป
ครับ
เออต้องเพิ่มปูนหน่อยนึง ผนังไม่ได้นะ ผนังไม่เสมอก็ต้องเติมปูนไปหน่อย ผนังไม่ได้ต้องเสริมปูนให้ได้ แนว เราปูเพิ่มไปจะได้เสมอเสมอ อ่าเสริมปูนเข้าไปแล้วแล้วก็ ติดแผ่นเข้าไปแล้ว แนวให้ได้พอดี ตัวล็อกแล้วก็ตัว ชิงให้ได้แนว ระยะ ห่างกระเบื้อง แล้วก็ใส่ตัวล็อก เสริมระยะ ระยะห่างของกระเบื้อง ระยะห่างกระเบื้อง เป็นแนวสวย นี่ตัวล็อกกระเบื้อง ตัวล็อก กันหลุด จะชิมล็อกกันหลุดแล้วขัน ด้วย เครื่องมือของเขาให้เขาแถมมาให้ใช่ไหมเครื่องมือนี่ตัวขันนี่
ครับ
เขาแถมมาด้วยใช่ไหม
ครับ
แน่นอนเลย ตัวครีมขันนี่ถ้าตอนนั้นก็เป็นครีมขันตัวล็อกกระเบื้อง สุดยอดเลยนะ แน่นติ๊ก โอเคแล้วแผงนี้เสร็จแล้ว เอาแผงต่อไป ไหนวัดระยะที่จะ ปูตรงนี้ใหม่ นี่คือ งานกระเบื้อง ว่านี่ไปวัดกระเบื้องเพื่อจะมา ปู แล้วก็ตัด ตัดด้วยเครื่องเอาด้วยเครื่องนะก็ตัดกระเบื้องนะ ตัดปีบ กด ขาดแล้วพอดีเป๊ะ ได้แนว เราจะปูตัวนี้ใหม่ แล้วนี่ปูไหมเนี่ย
อันนี้เว้นก่อน
เราเป็นไว้ก่อนนะ
ตัวนี้ไม่มีคิวคิวไม่มี
อ๋อคิ้วไม่มีอ๋อรอคิ้วอยู่ แล้วปูแผ่นนี้ก็จบ แผ่นนี้ก็จบ
เดี๋ยวพี่เอาไปลงเฟซอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมขอหน่อยขอวิดีโอ เดี๋ยวขอเฟซพี่ก็ได้
อันนี้เสร็จพิธี เรียบร้อยแผงนี้ เรียบร้อย